ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมมาที่อาคารรัฐสภานะครับ วันนี้ประกอบการนะครับสถานออกกำลังกายฟิตเนสและผู้ฝึกสอนกีฬานะครับ ซึ่งมายื่นหนังสือกับท่านบุญลือ ประเสริฐโสภานะครับประธานคณะกรรมาธิการกีฬานะครับ สภาผู้แทนราษฎรนะครับ เพื่อขอปลดล็อกหรือว่าคลายล็อกนะครับ ให้กลับมาดำเนินกิจกรรมได้ตามปกตินะครับ
ไปต่อมาก เพราะว่าด้วย 8 เดือน 10 เดือนที่มันหายไป รายได้ของพวกผมเนี่ยมาจากค่าสมาชิก พอมันเปิดปุ๊บสมาชิกก็ต้องถูกต่อไปอีก 8 เดือน งั้นอีก 8 เดือนข้างหน้าผมถึงจะได้รายได้ แต่ไอ้ 8 เดือนที่จะต่อไปเนี่ยค่าใช้จ่ายมันกลับมาหมดแล้วครับ ค่าเช่า ค่าที่ดิน ค่าเครื่อง ค่าไฟ ค่าพนักงาน มันมีต้นทุนที่มันตกต่อเนื่องกันไป อีกส่วนหนึ่งคืออยากจะเรียนท่านอย่างนี้ว่า บางรายเนี่ยยังไม่มีความพร้อมในการเปิดด้วยเงินทุนหรืออะไรก็ตาม อาจจะอยากจะแบบเป็นลักษณะของการอนุมัติในการเปิดเป็นรายๆ มีความพร้อมก็เป็นแบบนั้น เพราะหากว่าประกาศออกไปปุ๊บว่าเปิดได้ ประชาชนที่เคยใช้สมาชิกเนี่ย ก็จะกลับมามีปัญหาว่าทำไมคุณไม่เปิดทำไมคุณไม่เปิดทำไมคุณไม่เปิด คุณกำลังจะหนีเหรอคุณจะมีปัญหาเหรอ มันมีอะไรที่มันทำผิดกันอยู่ ก็เลยขอบพระคุณมากๆครับ ได้ครับวันพุธหน้าผมมาครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านบุญลือ ประเสริฐโสภานะครับ ประธานกรรมาธิการกีฬาฝั่งสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ที่ให้โอกาสพวกผมนะครับ กลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจสถานออกกำลังกาย และผู้ฝึกสอนการออกกำลังกายนะครับ ที่เข้ามายื่นหนังสือ ในหนังสือที่เราทำขึ้นมารอบนี้ ก็คล้ายเคียงกับที่เราไปยื่นเมื่อสปคเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วผ่านมา แต่รายละเอียดมันถูกเพิ่มเติมขึ้นไปในมาตรการที่เป็นรูปแบบใหม่ มีชุดตรวจ ATK ที่เราจะมารองรับกำหนดในเรื่องของการฉีดวัคซีนเข้าใช้พื้นที่นะครับ การดูแลพื้นที่ และในส่วนสำคัญก็คือ เราอยากให้ภาครัฐเล็งเห็นความสำคัญของพวกเรา ไม่แตกต่างจากสถานประกอบการอย่างอื่น นะครับ และช่วยเหลือสนับสนุนแหล่งเงินทุนให้กับพวกเราหน่อย นะครับ เป็นลักษณะของเงินทุนการกู้เพื่อให้สภาพธุรกิจสามารถไปต่อได้ในระยะสั้น 1-2 ปี นะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ให้นำเสนอในส่วนของการพูดคุยกับรัฐวิสาหกิจ ในส่วนของพวกการไฟฟ้าการประปาให้ลดหย่อน หรือแม้กระทั่งให้เราผ่อน ค่าใช้จ่ายในส่วนที่มันเกิดขึ้นนะครับ แบบขั้นต่ำ 10% 20% จากมูลหนี้ที่เกิดขึ้น เพราะเรามองว่าหากรัฐบาลประกาศให้เราเปิดสถานออกกำลังกายขึ้นมา รายได้ของพวกเราคงได้กลับมาประมาณ 5-10% เท่านั้นนะครับ มันคงไม่ cover กลับมา 100% แต่ค่าใช้จ่ายที่มันถูกกลับมามันคือ 100% นะครับ ทั้งค่าพนักงาน ค่าเช่าสถานที่ ค่าเครื่อง ค่าดูแลต่างๆ มันถูกกลับมาเป็นรูปแบบเดิม คราวนี้สิ่งที่เราอยากมองก็คือ เราจะผลักดันให้กลุ่มคนประชากรเนี่ย ประชาชนทั้งกรุงเทพมหานครและทั่วประเทศเนี่ย กลับมาออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพกัน โดยการมุ่งเน้นให้เขากลับมาสมัครสมาชิก และเอา ใบเสร็จจากที่สมัครสมาชิกเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้ 2-3 เท่า เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปทิศทางหนึ่งนะครับ อีกส่วนความสำคัญคือที่ไม่น้อยหน้าก็คือไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการ จะมีบรรดาน้องๆเหล่าเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนกีฬาต่างๆเนี่ยที่ตกงานนะวันนี้ อยากให้ภาครัฐลองมองเห็นความสำคัญของพวกเขา จัดเป็นแคมเปญหรือโครงการที่เอาแหล่งรวมของเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนเนี่ย มาให้เขามีพื้นที่ในการทำมาหากิน ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอะไรขึ้นมาก็ได้ครับ หรือมีโครงการอะไรที่เป็นการสอนโดยกรุงเทพมหานคร หรือแม้กระทั่งประเทศ ที่เป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยใช้เทรนเนอร์เหล่ามืออาชีพที่พวกผมมีกันอยู่ นะครับ พวกเรายินดี support พวกเรายินดีเป็นกระบอกเสียง พวกเรายินดีที่จะใช้ความร่วมมือร่วมกันผลักดันให้คนทั้งประเทศเราผ่านอุปสรรคนี้ เพราะพวกเราเชื่อเสมอว่า โควิดไม่มีทางหายไปจากประเทศเรา แต่เราจะอยู่ยังไงแบบให้ปลอดภัย และจะทำยังไงให้ร่างกายเราสุขภาพแข็งแรงนั่นคือการออกกำลังกาย แต่อย่ามองข้ามพวกผมครับ อย่ามองผ่านของพวกผมไป พวกผม โดนปิดครั้งแรก โดนปิดรูปแบบแรกพร้อมๆกับธุรกิจประเภทอื่น แต่ณวันนี้ธุรกิจประเภทอื่นกลับมาเปิดกิจการได้ พวกผมก็ยังไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ ทุกวันนี้มูลหนี้เราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ณวันนี้เราปิดกิจการกันไปแล้วไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยๆราย อย่าให้พวกผม ต้องล้มหายตายจากกลับไปจากวงการพวกนี้เลยครับ กลับมาได้ช่วยอุ้มพวกผมหน่อย ช่วยทำให้พวกผม มีที่ทำมาหากินเหมือนเดิม ผมเป็นแค่ผู้ประกอบการ ผมมีลูกน้อง 20-30 คน แต่อย่าลืมนะครับ ว่าทั้งประเทศมีสถานประกอบการไม่ต่ำกว่า 5,000 คน 5,000 ราย พนักงานมีไม่ต่ำกว่า 50,000 ราย อย่าลืมว่าเขาก็มีครอบครัว มีลูก มีแม่ มีพี่ มีน้องที่ต้องดูแล พวกผมไม่ใช่คนกลุ่มเล็กๆ แต่ถึงแม้พวกผมจะไม่มีปากไม่มีเสียง แต่พวกเราก็รอคอยความหวังจากทางภาครัฐ ช่วยผลักดันให้พวกผมนะครับ พวกผมอยากกลับมาทำมาหากิน พวกผมให้พวกผมมีชีวิตรอด ต่อไป อย่าลืมพวกผม
ซึ่งกรรมาธิการกีฬาสภาผู้แทนราษฎรได้ให้ความสำคัญ นะครับแล้วก็จะรับเรื่องนี้เนี่ยไว้ เพื่อพิจารณา จะเข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการกีฬาสภาผู้แทนราษฎร ในวันพุธที่ 15 กันยายน 2564 นี้